การพบกันระหว่างทรัมป์และปูตินประสบความสำเร็จอย่างมาก จนกระทั่งทันทีที่การประชุมสิ้นสุดลงหลังจากที่ใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมง รัสเซียก็เริ่มโจมตีเมืองต่างๆในยูเครนด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล ความไร้เดียงสาของทรัมป์มันน่าตกใจอย่างยิ่ง มันเป็นความอัปยศอดสูและน่าอับอายที่สุดของประธานาธิบดีสหรัฐในประวัติศาสตร์ ทรัมป์จะตระหนักถึงเรื่องนี้หรือไม่ การเจรจาล้มเหลว รัสเซียโจมตีต่อด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับผลของการเจรจาซึ่งเกิดขึ้นจากผู้นำมหาอำนาจของโลกเราใบนี้ท่านผู้ฟังครับในที่สุดการเจรจาของสองผู้มีอำนาจก็สิ้นสุดลงเมื่อเวลาก่อน 6 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยการเจรจาระหว่างปูตินและทรัมป์สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการโดยใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง 45 นาที การแถลงข่าวของประธานาธิบดีรัสเซียใช้เวลา 8 นาทีขณะที่ทรัมป์นี่แหละครับใช้เวลาเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นเองหลังการพบปะผู้นำทั้งสองยังได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัวโดยไม่มีสื่อมวลชนเข้าร่วมท่านผู้ฟังครับจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนจากสีหน้าแววตาของทรัมป์นี่แหละครับที่แสดงถึงความกังวลอย่างออกนอกหน้านั่นหมายความว่าผลของการเจรจานั้นดูเหมือนมันจะล้มเหลวปูตินและทีมเจรจาที่แข็งแกร่งโดยการนำของลาฟรอฟนี่แหละครับรัฐมนตรีต่างประเทศทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ตามเป้าหมายของวังเคมลินที่ยังคงตั้งธงเป้าหมายได้อย่างแข็งแกร่งโดยที่ทีมประธานาธิบดีทรัมป์นี่แหละครับไม่สามารถที่จะทำให้รัสเซีย ลดธงลงมาได้การยืนแถลงการร่วมของทรัมป์เนี่ยแหละครับซึ่งใช้เวลาเพียง4 นาทีจึงเป็นการคาดหมายว่ามีการเจรจาครั้งที่2ซึ่งมีการคาดหมายนะครับว่าจะมีการเจรจาในครั้งที่2ที่กรุงมอสโกเนี่ยครับขณะที่ปูตินนั้นดูเหมือนยักไหล่และบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นได้การแถลงข่าวของปูตินที่ใช้เวลาเกือบ8 นาทีกลับแสดงให้เห็นถึงชัยชนะของทีมรัสเซีย ในการเจรจาในครั้งนี้โดยถ้อยแถลงที่สำคัญของปูตินก็คือการที่เขาระบุนะครับว่า เพื่อให้การยุติความขัดแย้งมีความยั่งยืนเราต้องขจัดสาเหตุหลักของความขัดแย้งความกังวลที่ชอบธรรมทั้งหมดของรัสเซียต้องได้รับการพิจารณาความสมดุลของความมั่นคงในยุโรปและโลกต้องได้รับการฟื้นฟูผมเห็นด้วยกับทรัมป์ว่าความมั่นคงของยูเครนนั้นต้องได้รับการประกันด้วยผมคาดหวังว่าข้อตกลงในวันนี้จะเริ่มแก้ไขปัญหายูเครนและช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่เป็นรูปธรรมระหว่างรัสเซียและสหรัฐในปี 2022 ผมบอกกับเพื่อนร่วมงานชาวอเมริกันว่าอย่านำสถานการณ์ไปสู่จุดที่ไม่อาจหวนกลับด้วยการใช้กำลังโดยเตือนว่านั่นจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ นั่นจึงหมายความว่าการแถลงข่าวของปูตินนั้นยังยืนยันในเงื่อนไขเดิมนั่นก็คือการปลดอำนาจยูเครนยูเครนต้องเป็นกลางไม่เข้าร่วมนาโต้ยูเครนต้องไม่มีกำลังทหารใดๆที่จะเป็นภัยคุกคามสรุปง่ายๆก็คือยูเครนนี่แหละครับต้องเป็นเหมือนเบลารุสประเทศในอาณัติของรัสเซียยูเครนต้องเป็นประเทศบริวารของรัสเซียสงครามจึงจะยุติ ขณะที่คำแถลงข่าวของทรัมป์ที่กล่าวว่าเราตกลงกันได้ในหลายประเด็นแล้วแต่บางประเด็นยังไม่สามารถตกลงกันได้แต่ก็มีความคืบหน้าจนกว่าจะมีข้อตกลงจริงจะไม่มีข้อตกลงเกิดขึ้นผมจะติดต่อนาโต้เร็วๆนี้และจะพูดคุยกับคนอื่นๆที่ผมคิดว่าเหมาะสมและแน่นอนรวมถึงเซเลนสกี้ด้วยนั่นคือผลของการเจรจาของทรัมป์และทีมงานที่บ่งบอกว่าการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวป ระ โยคที่ว่า
The many, many points that we
บางประเด็นยังไม่สามารถ ตกลงกันได้
agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones
นี่แหละครับที่มัน คือหัวใจสำคัญ นั่นก็คือเรื่อง ของการยุติสงคราม
that we haven't quite gotten to that, but we've made some headway.
ซึ่งปูติน ก็ได้แถลงตามมาว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
So there's no deal until there's a deal.
ภายใต้ทีม งานเจรจา
I will call up
ที่แข็งแกร่งของเขา
NATO
จน นำมาซึ่งการสิ้นสุดของการเจรจาหลังจาก
right away. I will call up
ใช้เวลา
the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky.
ทั้งหมด 2 ชั่วโมง 45 นาที ท่านผู้ฟังครับก่อนที่การเจรจาในวันนี้จะเกิดขึ้นนี่แหละครับทรัมป์คาดหวังว่าการเจรจาไว้สูงว่าจะสามารถโน้มน้าวปูตินให้ยอมลดธงเพื่อที่จะทำให้การเจรจามีโอกาสสำเร็จได้แต่ปูตินและทีมงานไม่ยอมครับท่านผู้ชมครับผลของการเจรจาจึงออกมาอย่างที่เห็นการแถลงข่าวร่วมจึงเป็นการประกาศจุดยืนของรัสเซียไปเสียอีกก่อนการเจรจานี่แหละครับเราก็จะได้เห็นภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งอเมริกาและประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียยืนร่วมกันบนเวทีสั้นๆและจับมือกันอีกครั้งที่ฐานทัพร่วมเอลเมนดอฟริชาร์ดสันในเมืองแองเคอเรจนะครับรัฐ阿拉สกาฐานทัพอากาศสำคัญของ F-22 Raptor เบื้องหลังก่อนการเจรจาเราจึงเห็นนะครับว่าทั้งสองประเทศนั้นแสดงพลังอำนาจทางทหารไปพร้อมๆกัน อเมริกาแสดงให้เห็นโดยการบินผ่านของเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ล่องหนพิสัยไกล B-2 Spirit ของกองทัพอากาศสหรัฐพร้อมด้วยเครื่องบิน F-35 Lightning II จำนวน 4 ลำคุ้มกันในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีปูตินพบปะกันบนเวทีขณะที่ทางฝั่งของรัสเซียก็ส่งเรือรบ 6 ลำเดินทางมาถึงนอกชายฝั่ง阿拉สกาจากทุกด้านเรือที่ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์เหล่านี้มีทั้งเรือรบและเรือดำน้ำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐ2ลำจอดอยู่ที่ฐานทัพอากาศเอลเมนดอฟ阿拉สกาซึ่งปูตินของรัสเซียจะเดินทางมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ท่านผู้ฟังครับลองมาดูบรรยากาศในห้องประชุมนะครับที่มันก็บ่งบอกชัดเจนถึงความล้มเหลวในการเจรจาสันติภาพของทรัมป์และทีมงานท่านผู้ฟังครับบรรยากาศในห้องประชุมมองเห็นชัดเจนถึงความล้มเหลวของทรัมป์ก็คือหลังจากเวลาผ่านไป2ชั่วโมงนี่แหละครับนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และปูตินเริ่มการประชุมแบบปิด3ต่อ3ความเงียบจากคณะผู้แทนทั้งสองฝ่ายก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆคณะผู้ติดตามชาวอเมริกันที่มักพูดมากซึ่งมักจะทวีตและพูดคุยกันอย่างรวดเร็วนั้นกลับเงียบสนิทในทำนองเดียวกันทีมสื่อสารของเคมลินซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของระเบียบวินัยกลับไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นภายในห้องมีตัวแทนจากแต่ละฝ่ายเพียง3คนพร้อมล่ามซึ่งถือว่าเป็นการประชุมกลุ่มเล็กๆที่ไม่ธรรมดาสำหรับการประชุมครั้งใหญ่เช่นนี้เนื่องจากว่าการประชุมนั้นยืดเยื้อมานานเกินเวลาที่กำหนดจึงไม่ชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายกำลังบรรลุข้อตกลงในประเด็นที่ซับซ้อน หรือนี่กำลังติดอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันแน่ขณะที่นักข่าวก็เฝ้ารอและสังเกตที่ประตูเพื่อดูว่ามันมีสัญญาณของการก้าวหน้าหรือว่าการพังทลายของการเจรจาในครั้งนี้หรือไม่ ท่านผู้ฟังครับภายหลังการประชุมสิ้นสุดลงนี่แหละครับเราก็จึงเห็นวาระที่แท้จริงของมอสโกนะครับว่าไม่ใช่สันติภาพแต่เป็นการดำเนินการสงคราม
Work. And
ผ่านการโฆษณาชวนเชื่อเศรษฐกิจและก็อำนาจใน
have others they have significant
ขณะที่การเจรจากำลัง
problems in
เกิดขึ้นที่ยูเครนนี่แหละ
Putin.
ครับ
I would think Uzbek
รัสเซียก็ไม่สนใจเรื่องของการเจรจาเพื่อการสันติภาพหรือว่าหยุดยิงใดๆเลยการพบกัน
his days work certainty, and from what we heard, no
ระหว่างทรัมป์และปูตินนั้นอาจจะประสบความสำเร็จอย่างมาก
commitment to a ceasefire.
จนกระทั่งทันทีที่การประชุมสิ้นสุดลงนี่ครับรัสเซียก็เริ่มโจมตีเมืองต่างๆในยูเครนด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลและก่อนหน้านี้โดรนซาเอ็ดก็บินเต็มท้องฟ้ายูเครนและโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งความไร้เดียงสาของทรัมป์นั้นน่าตกใจอย่างยิ่ง มันเป็นความอัปยศอดสูและน่าอับอายที่สุดของประธานาธิบดีสหรัฐในประวัติศาสตร์สหรัฐทรัมป์ตระหนักถึงเรื่องนี้หรือไม่ว่าหลังการเจรจากับปูตินทุกครั้งปูตินก็จะโจมตีครั้งใหญ่ทุกครั้งเหมือนกันและครั้งนี้มันก็ไม่แตกต่างกันซึ่งความเสียหายจากการโจมตีภายหลังสิ้นสุดของการเจรจาสันติภาพนี่แหละครับเราก็จะทำคลิปนำเสนอเป็นรายงานในคลิปต่อๆไป ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประชุมสันติภาพที่มันจะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยครับทรัมป์เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้ามันเป็นการประชุมแย่ๆมันจะจบลงอย่างรวดเร็วแต่ถ้าหากมันเป็นการประชุมที่ดีเราก็จะจบลงด้วยการจะได้สันติภาพในอนาคตอันไกลเกิดขึ้นบ้างหลังจากตอนนี้ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าการเจรจาพูดคุยที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นมันล้มเหลว รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ